กราบขออนุญาตถาม ดิฉันใส่บาตรทุกวัน แต่เป็นพระคุณเจ้ารูปเดิม แต่ก่อนจะใส่ลงบาตรจะพูดว่าข้าพเจ้าขอน้อมถวายแด่สงฆ์ ตัวแทนขององค์ สัมมาสัมพุทธเจ้าได้ใช่ไหมเจ้าคะถามมาอย่างนี้ได้ใช่ไหมเจ้าคะ
ได้
ได้ก็
นะถวายเป็นสงฆ์
ถวายทานอย่างที่บอกโยมก็คือสองกรณีใหญ่ๆถวายเป็นสังฆทานกับ บุคลิกทานเนาะแต่โดยมากเวลาเราตักบาตรอะเราจะไม่ค่อยเป็นถวายสงฆ์อาจารย์แต่ว่า
แต่เมื่อกี้
อยู่ที่โยม ขึ้นอยู่กับโยมก็บอกว่าอยู่แต่ถ้าพระทราบอะพระต้องมีวิธีการจัดการ แต่อาหารบิณฑบาตดีอยู่อย่างหนึ่งโยมที่เป็นอาหารจริงๆนะ วิธีการแจกของอาหารน่ะแม้จะโยมถวายสงฆ์มาก็จริง อย่างเช่นวัดคลองสามเรือนเวลาไปบิณฑบาตกลับมาเราจะมีโต๊ะเราจะเอาอาหารทุกอย่างมารวมกันโยมก่อนที่พระจะพิจารณาเราจะมาให้สัญญาณระฆัง การให้สัญญาณระฆังนั้นน่ะ ตามพระวินัยคือการแจกของสงฆ์ที่เป็นอาหารโยม บอกเวลาและตีระฆังซึ่งโดยมากที่นี่จะใช้เวลาประมาณ 7 นาฬิกาอาจจะก่อนหรือหลังนิดนึงแต่จะรู้กันโดยในเมื่อมีการตีระฆังนะ อาหารนั้นที่อยู่บนโต๊ะก็จะถึงแก่ภิกษุทุกรูปวิธีการปฏิบัติต่อจากนั้นคือยังไงก็คือพระเถระที่มีพรรษาการมากสุดจะมาเป็นคนพิจารณาก็คือนำโดยท่านเจ้าอาวาสอาตมารูปที่สองหลวงตารูปที่สามแล้วก็ท่านยักษ์ก็จะรูปที่สี่ก็จะทำกันอยู่อย่างนี้ฉะนั้นจากคำถามของโยมเนี่ยโยมทำได้โดยไม่ผิดอะไรเลยอยู่ที่พระรูปนั้นเองว่าถ้ารู้ว่าเขาถวายสงฆ์แล้วท่านต้องทำยังไง จู่ๆจะนำไปปุ๊บเข้าไปในวัดและเอาเข้ากุฏิฉันรูปเดียวไม่ได้นะโยมเพราะอะไรเพราะของนั้นเขาถวายแก่สงฆ์ต้องถึงแก่ภิกษุทุกรูปฉะนั้นวิธีการเนี้ย จะไม่ได้ ความผิดไม่ได้อยู่ที่โยมละจะอยู่ที่พระว่าทำถูกหรือไม่ถูกนี่แหละจึงเป็นสาเหตุที่ว่าพระบวชมาแล้วต้องเรียนต้องศึกษาโยมถ้าไม่เรียนปริยัติเนี่ยเราจะไม่รู้วิธีการจัดการสิ่งที่โยมทำบุญมาถ้าจู่ๆมาบอกถวายสังฆทานแล้วเจ้าอาวาสเป็นคนรับไม่ใช่ของเจ้าอาวาสนะโยม ของภิกษุทั้งสี่รูปที่อยู่ในวัดนี้ฉะนั้นที่นี่เนี่ยเวลาจะใช้สอยของไหนเนี่ยเราจึงต้องแจกให้ถูกต้อง บางทีก็อาตมานี่แหละก็คือให้สามรูปไปบิณฑบาตเหลืออาตมาอยู่รูปหนึ่งไว้ทำอะไรไว้แจกของสงฆ์อย่างนี้โยมเราจะใช้วิธีการอย่างนี้กันนะเจริญ
ครับเพราะฉะนั้นเมื่อคำถามสักครู่เนี่ยประเด็นผมคุณแอบสงสัยนิดหนึ่งนะทำต้องเป็นคนเดียวด้วยนะ พระภิกษุรูปเดิมอีกพรุ่งนี้เปลี่ยนสายบิณฑบาตแล้วนะ <laughs> ใช่ไหมภิกษุรูปเดิมเดี๋ยวจะสงสัยว่าคนเดิมอีกแล้ว นี่พระรูปเดิมมาบินอีกแล้วเนี่ย เปลี่ยนมั่งนะ ไอ้ก็สลับไป ก็อย่างสักครู่เมื่ออาจารย์บ่าวบอกว่า พอถวายสงฆ์แล้วมันต้องแจกถ้าไม่แจกเอาไปใช้เป็นของส่วนตัวภาระการเนี่ยเปรียบเสมือนของหลวง แล้วเอาของหลวงไปใช้โดยภาระการเนี่ย แต่ถ้าเป็นของสงฆ์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น หนี้สงฆ์ นี่อาตมาก็เป็นมาแล้วนะบวชมาตอน7 ปียังไม่เข้ามาเรียนศึกษาพระธรรมวินัย มานั่งคิดโอ้เป็นไปหลายแสนเหมือนกันนะ ต้องมาคำนวณว่าเราใช้ อะไรของสงฆ์ไปบ้างโดยเฉพาะของสังฆทาน ได้มาตอนนั้นไม่รู้เรื่องเราไม่เคยศึกษาเกี่ยวกับพระธรรมวินัยโดยลึกซึ้งเนี่ยได้มาก็เป็นของส่วนตัวเอาไปใช้อย่างเงี้ยเป็นหนี้สงฆ์ทุกวันนี้ก็ต้องบิณฑบาตมา เหมือนกับหลวงตาสองคน อาหารที่บินนาทั้งหมดนี้ขอชำระหนี้สงฆ์ครับ บางวันก็ได้เยอะก็ถวายให้หลวงตาหลวงตาท่านมีความกังวลว่าโอ้ผม มีหนี้สงฆ์เยอะก็อนุเคราะห์อาหารของเราใช่ไหมบิณฑบาตมาแล้วยังไม่เข้าเขตวัด ก็บอกโยมบอกว่าโยมต้อเอาไปถวายหลวงตา ว่าเราก็ให้หลวงตาก็เป็นของหลวงตาหลวงตาก็ใช้หนี้สงฆ์เหมือนเดิมได้ ก็ค่อยๆใช้ไปการใช้ก็ตีราคาเอา อย่างเช่นข้าวในบาตรรวมแล้วอาจจะได้100แกงถุงเท่าไหร่ก็ถามโยมถุงละ20นะก็ตีประเมินไป สมมุติว่าติดอยู่100,000 200,000สมมุตินะก็ค่อยใช้ไปทุกวันทุกวัน แล้วก็อย่าไปติดหนี้สงฆ์เพิ่ม โยมก็เช่นกันถ้า มีการใช้ของสงฆ์โดยพละการ ไม่ได้ขอบอกแจ้งต่อสงฆ์ก่อนโดยเฉพาะผลหมากรากไม้มันออกในวัด มะขามก็น่ากินนะชิมมันหน่อยนะ มะม่วงก็ออกก็เด็ดสอยยำเสร็จสักพักมะละกอโอ้นั่งเป็นวงเลยตำส้มตำกินกันอร่อยอย่างนี้ ผลหมากรากไม้ที่เกิดในวัดเนี่ยมันเป็นของสงฆ์ถ้าเราไม่ขอสงฆ์ไม่แจ้งต่อสงฆ์ก่อนไปหยิบไปกินเอาเนี่ย อ้าว ถ้าจิตคิดจะขโมยนี่ก็บาปด้วย แล้วก็เป็นหนี้ด้วย ถ้าตายตอนนั้นเป็นไร เป็นเปรตอีก ต้องอาศัยอาตมานี้อุทิศบุญกุศลไว้ให้อีก อย่างนี้นะ มันก็มีผลหลายอย่างนะอันนี้ก็สืบเนื่องกันไป
ครับ ครับขอเสริมนิดนึงครับอาจารย์เรื่องถ้าสมมุติมันมีผลไม้ที่เกิดในวัดจริงๆอ่ะต้องถามพระดูคือบางอย่างเนี่ยพระสามารถทำให้ถูกวิธีโดยที่โยมอาจจะเอาไปทานหรืออะไรได้แต่ต้องแจ้งพระก่อนเขาจะมีวิธีการวินัยทางสงฆ์ที่อาจจะมาแจ้งให้กับคณะพระภิกษุที่รู้ว่า เราอาจจะไม่ได้หวงแหนละอันนี้อะไรเงี้ยอาจจะทำได้โยมแต่ถ้าจู่ๆโยม มา นั่นไปเลยเงี้ยไม่ควรเนาะไม่ควร แล้วก็ตรงนี้นะท่านอาจารย์เดี๋ยวเผื่อโยมจะมองว่าอ้าวแล้วห้องน้ำห้องท่าน้ำที่มาใช้ไม่เกี่ยวกันนะโยมคือหนี้สงฆ์ที่ท่านอาจารย์พูดอ่ะมันเป็นลักษณะที่เขาถวายสงฆ์มาจริงๆเช่น เมื่อก่อนอาจจะเป็นพวกสบู่ยาสีฟันใช่ไหมครับอาจารย์อยู่ในถังสังฆทาน ซึ่งโดยวัดทั่วๆไปอาตมาเชื่อเลยอะเพราะว่าใครไปรับสังฆทานอ่ะเขาถวายสงฆ์ก็จริงแต่เอาเข้ากุฏิตัวเองจนถ้าไปดูในกุฏินี้เต็มไปหมดเลยโยมมันทำอย่างนั้นไม่ได้ เพราะของนั้นต้องเป็นของสงฆ์ต้องมีการแจกพอแจกเสร็จเนี่ยเป็นของส่วนบุคคลแล้วเนี่ยจะไปจัดการยังไงก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งอย่างเช่นที่วัดคลองสามเรือนท่านเจ้าวาดท่านก็ศึกษามาดีแล้วเวลามีของสงฆ์พอเราแจกปุ๊บถ้าของเนี่ยมันเกินความต้องการแล้วเช่นสบู่เราก็มีอยู่แล้วยังไม่หมดเลยที่ใช้ในห้องน้ำเนี่ยเราก็ไปไว้ในส่วนกลางโยมเขาเรียกว่าเป็นคลังส่วนกลางต้องมีแยกคลังสงฆ์กับคลังส่วนกลางคลังส่วนกลางเนี่ยยังเป็นของส่วนรวมแต่เวลาไปเอามาใช้ไม่มีโทษอาจจะไปแค่แจ้งท่านเจ้าวาดวันนี้ น้ำยาซักผ้าผมหมดนะครับผมขอไปท่านเจ้าวาดรับทราบก็ไปซึ่งที่นี่ไม่ต้องมีลงชื่ออะไรแต่ถ้าวัดใหญ่ๆที่อาตมาอยู่เขาจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลเวลาเราจะไปเบิกอะไรก็ลงชื่อให้เขาทราบนิดนึงเขาก็จะได้ดูได้ว่าอ๋อของเนี้ยมันหมดบนพร่องไปเขาก็จะต้อง จัดหามาหรือว่ามาเขาเรียกว่าแจกของสงฆ์เพิ่มเติมอะไรเงี้ยโยมอันนี้ก็เป็นวิธีการจัดการเนาะเดี๋ยวกลัวโยมจะตกใจอุ้ยตายเนี่ยมาที่วัดเดี๋ยวก็ใช้ห้องน้ำวัดเดี๋ยวจะอะไรอย่างเงี้ยท่านอาจารย์กลัวจะเป็นหนี้สงฆ์ไม่ใช่เป็นหนี้อย่างนี้นะเดี๋ยวบางคนบอกอย่างนี้ไม่อาบน้ำวัดแล้วกลัวเป็นหนี้สงฆ์ <laughs> ก็อย่าทนเหม็นนะโยมนะอาบน้ำวัดล้างเท้าใช้อะไรได้ปกติล้างถ้วยล้างจานใช้ได้ปกติเลยเพียงแต่ว่าหนี้สงฆ์ที่ว่าเนี่ยเกิดจากลักษณะนี้ที่เขามาถวายสังฆทานแล้วเมื่อก่อนท่านเจ้าอาวาสท่านบอกว่าท่านไม่ทราบวิธีการปฏิบัติแล้ว7 ปีโยมคิดดูอ่ะได้ไปกี่ถังอ่ะท่านก็เลยบอกว่ามันคงจะเป็นแสนละมันก็เป็นไปได้นะโยมนะไอ้ก็เรียกว่าสบู่ยาสีฟันอ่ะมันก็ไม่ได้ถูกๆนะเดี๋ยวนี้เนาะก้อนหนึ่งก็หลายตังค์ถ้าว่าอันนี้10 บาทนี่10 บาทนะท่านอาจารย์ถังหนึ่งก็เป็นร้อยเนาะเจอเขาไปหลายถังแล้วก็ <laughs> อย่างนี้นะก็มาใช้หนี้สงฆ์กันอยู่ครับ
เพราะตรงนี้ก็ต้องศึกษาให้เข้าใจโยมก็ต้องช่วยศึกษาด้วยนะช่วยศึกษาแล้วก็จะมีประเด็นหลายๆเรื่องเกี่ยวกับธรรมวินัยที่เกี่ยวกับโยม